สาธุนิกชนร่วมกันในวัดนะครับ หลังจากกิ๋นข้าวงายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอวิดีโอก่อนนะครับ
กิติพรแล้ว บอกให้ช่วยเป็นประธาน เอาถ่ายรูปหมู่ยังฮะ ให้น้องก็ถ่ายภาพก่อน เดี๋ยวผมจะคุยงาน
หน้าไปหากล้อง
วัดเนี่ย วัดเขามีเนื้อที่แค่ 200 ตารางวา ผมมีความคิดว่าจะชวนพี่น้องเนี่ยทำผ้าป่าก่อบอร์ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ คือพูดง่ายเอาแผ่นปูนเทมาถึงต้นไม้เนี่ย เป็นพื้นที่ให้วัดใช้ เขาอาจจะทำลานกิจกรรมต่อไป เรามาร้องเพลงร้องอะไรกันแล้วแต่ แต่งงแต่งงานเนาะ ก็นี่พูดให้ฟังให้ช่วยกัน เดี๋ยวไปถ่ายหมู่ที่โบสถ์อีกนะ อันนี้เดี๋ยวรออาจารย์
ไม่ แค่ตรงนี้ดิ แค่ตรงนี้มาตรงนี้ดิ
ไม่ใช่ คือจะทำสุดวัดเลย ทำสุดวัด แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราทำครั้งเดียว คือเรามาเริ่มก่อบอร์ด เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็ต่อมาถึงต้นไม้เนาะ
มันจะสวยมากกว่า
เนื้อที่ตรงเนี้ยประมาณ 4 ไร่นะครับ ก็อยากจะมาสร้าง มาทอดผ้าป่ากฐินเพื่อช่วยวัดสนับสนุนสร้างขยายพื้นที่ เพราะว่าพื้นที่วัดมี 200 ตารางวาเอง มันไม่เพียงพอนะครับ เราจะลำรางตรงนู้นด้วยนะครับ ลำรางก็จะทำแผ่นปูนครอบเพื่อให้พี่น้องได้ใช้สอยและเชื่อมโยงมานะครับ ก็คาดว่าเราก็จะทำไปเรื่อยๆ นะครับ ทำไปให้มันเพียงพอช่วยกันทางวัดทางคณะญาติธรรมบ้าง แล้วก็ทางจุดอื่นบ้าง ก็อยากมาช่วยกันนะ ประมาณนั้นครับ มาให้ทำป่ะขายที่ได้ต้องเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะ ทำทั้งหมดเจ้าภาพเท่ากับทั้งหมดเลยนะซื้อให้
ทั้งหมดเลยทุกวัดต้องการอะไรจะให้ทุกอย่าง
ถ้าขายที่ได้
เอาสำเนาโฉนดมาถ่ายรูปมา แล้วก็รูปที่
พี่ถ่ายรูปมาคู่ไอ้ปู รูปหนึ่งแล้วก็พี่ติดเดียวแล้วเอาโฉนดถ่ายมาปูส่งให้ผม
เดี๋ยวพุทธภาจะมาถวาย10,000ลูกต้องออกมาหา
ขอให้สมหวังนะพี่นะ
วิดีโอวิดีโอ
ก็ทางคณะกรรมการวัดนะครับ ขึ้นมาบนวิหารให้เต็มเลย ขึ้นมา45 นาทีแล้วนะครับ
เข้ามาจ้ำๆกันหน้าก็ได้ ยอดมาอีกนิดหนึ่งใกล้ๆโอเค ตัวสูงอยู่หลังก็ได้คุณมุน โอเคโอเค
วันนี้นะไม่มาก แต่เช้า แล้วขอบคุณถ่ายรูปนี่แน่ช่อง 5นะเธอ ช่อง 5ก่อนนะเธอ
ให้เขาเด็ดให้เขาดกเป็นแล้วก็ส่งเลยให้เขาก็ทิ้งเธอไป แค่เพียงต้องการ เขาไม่รักเธอเขาจบใจอย่าไม่ลงงมงายที่เขาแรงว่าแค่อารมณ์คนไทยเขาวาง
ให้เขาเด็ดให้เขาดมกันแล้วก็ส้มเร็วไทยเขาเลยฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปแล้วเอาไว้แค่
บอกเขาสามช่า สามช่า สามช่าไปเลย ไปต่อเนื่อง
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แค่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงหนาชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วไทยมา บุษบาตาคมว่า ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ ต้อนรับนะจ๊ะ
คุณแม่ ผอ. ดร. จิรา ตอนนี้ก็ทางแม่บ้านนะครับ คณะศรัทธาวัดนาบุญ บ้านนาอุทอง เป็นที่ 67 ก็ได้น้อม ได้นำต้นกฐินเข้ามาในบริเวณวัด ศาสนา กาปทุมธานีนะครับ คุณชาญณรงค์ ทวีสุข พร้อมกับคณะญาติธรรมและคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชน ทายกทายิกาผู้มีจิตเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา ได้น้อมนำมาซึ่งกฐินสามัคคีมาทอดถวาย ณ วัดนาบุญ ในวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม มีแม่บ้านคณะศรัทธาวัดนาบุญ ได้ป้อนาบุญสาธุการร่วมกันเน้อ ตังบนให้เลยเนาะครับ ส่วนต้นปัจจัยเงินกฐินนั่นก็ ถ้าตังบนนี่เต็มนะครับ ก็เอาตี้โต๊ะด้านล่างนะครับ โต๊ะด้านล่าง ส่วนเครื่องกฐินเอาขึ้นมาบนให้หมดเลยครับ เครื่องกฐิน เครื่องกฐินบ่ว่าจะเป็นผ้าไตรและเครื่องกฐิน ตังเป็นตี้นอนหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บาตรตาลปัตร เอาขึ้นมาตังบนไว้เลยครับ ตี้โต๊ะตี้ตังวัดได้จัดไว้นะครับ ตังบนไว้แล้วก็ ครับ กฐินบ่ว่าจะเป็นตาลปัตร เป็นเสื่อ แล้วก็บาตร อะหยังต่างๆ นะครับ ตี้ตังเจ้าภาพเก๊าเจ้าศรัทธาเปิ้นได้เตรียมไว้นะครับ เตรียมเข้ามา เว้นในส่วนของบริวารเครื่องกฐินนะครับ บริวารเครื่องกฐินทั้งหมดนั่นเอาขึ้นมาตังบนให้เนาะครับ เอาขึ้นมาตังบน ส่วนต้นเงินนั่น เดี๋ยวก็จะเรียนเจิญเป็นชุดไปนะครับ เครื่องบริวารทั้งหมดนั่นเอาขึ้นมาบนไปเลยครับ บนวิหารไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเรียนเชิญเป็นชุดนะครับ เครื่องบริวารกฐินแล้วก็ ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้นี่เลยครับ ส่วนต้นเงิน เพราะว่า จัดแจงพื้นที่
แยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนหมดกะแลงยางแล่งแตงแล่งแตงลง เป็นจังหวะของโกย้อนแยะย้อนแยะบุญสายเดียวมาโลโอ้ยและสิอยู่หน้า บ่เห็นหน้าอาย มีแห่งใจบ่ต้องแรงนำยุคนำสมัยกล้านุ่งว่าไผลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพง นุ่งสิ้นย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะ
มาครับ
สักครู่ถ้าเรียบร้อยก็จะเป็นพิธีทอดกฐินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยก็ โอกาสนี้เรียนเชิญคุณสมนึก จารุรัตน์นะครับ จะลุกไปแล้วครับ
เจอกันทุกปี ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาเยือนบ้านนาบุญ
ขึ้นสู่อุโบสถวัดนาบุญ เพื่อจะได้ประกอบพิธีทอดกฐินนะครับ เป็นเจ้าภาพใจบุญหรือว่าพระ และก็บรรดาพ่อแม่วัดนาบุญแห่งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อจะได้บูรณะอุโบสถของทางวัดที่ได้ดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อ
ก่อนท่านได้ออกไปสารพัดที่ระลึกงานกฐิน ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญตัวแทนคณะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สมาทานศีลและรับศีลพร้อมกันนะครับ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง มะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถา
ทายา อิมานิ ยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉา
มิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง
มิ
ปาณาติปา
ปาณาติ
ปา สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เว
สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะ
สีเลนะ นิพพุติง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคะเหตวา จะ
ปะฏิคคะเหตวา จะ
อิมินา
อิมินา
ทุสเส หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
เจริญ พร้อมด้วยคณะศิษย์เก่าโรงเรียนรองวิทยา รุ่น 2521 ลำลูกกา คลองสาน ปทุมธานี พร้อมด้วยคณะศรัทธาผู้มีจิตศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า ฐานจิต ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้ กันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ลำเลียงนะครับ เดี๋ยวเราจะถวายเครื่องบริวารกฐินนะครับ เรียบร้อยหรือยัง ได้บุญร่วมกัน มาเมืองแพร่ได้บุญหลายต่อ มาเมืองลองได้บุญติดต่อเลย คุณแม่พันนี จารุรัตน์ คุณสมนึก จารุรัตน์ ติดต่อรองวิทยา 21 ยอดสุทธิกฐินนะครับ สอง
เอาเด้อ เอาเนาะ
ขอสาธุอันมาเด้อครับ ใจเย็นๆ คนจะร้อนนี่ขอให้ลูกนะครับ อ้าว หนึ่ง สอง สาม สาธุ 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 ตี้ฮอมก็ได้บุญด้วยกั๋นทั้งหมดนะครับ
นมัสการท่านอาจารย์ธันวานะครับ วันนี้กระผมนายชาญณรงค์นะครับ ได้นำคณะญาติธรรมลำลูกกามาร่วมทอดกฐินสามัคคี ซึ่งเราก็ทำมาเป็นครั้งที่ 5 นะครับ แต่ว่ามันก็ยังขาดที่จะบูรณะโบสถ์อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังพี่น้องญาติธรรมลำลูกกานะครับ และตะกี้ที่ผมพาไปดูตรงคลองนะครับ เขาเรียกว่าลำรางน้ำนะครับ ก็มีแนวคิดร่วมกับท่านอาจารย์ ว่าที่เราที่วัดเนี่ยมีแค่ 200 ตารางวา ก็อยากจะหาเงินนะครับ ซื้อแผ่นปูนปูพื้นให้เป็นที่ใช้สอยนะครับ โครงการต่อไปก็คือที่ดินว่างเปล่า อาจารย์ก็บอกประมาณ 4 ไร่นะครับ ก็อยากจะรวบรวมพี่น้อง แต่ไม่แปลว่าเราทำครั้งเดียวจะสำเร็จหรอก เหมือนว่าพวกเราจะมาเริ่มต้นอีกทีนะครับ ตะกี้ก็คุยกันแล้วกับพี่กิติพรนะครับ ก็หวังว่าให้ท่านเป็นประธานหลัก พฤษภานี้ก็จะมาอีกนะครับ มาทอดผ้าป่า แต่ว่ามาครั้งนี้มานอนที่วัด คนก็เห็นแล้วเนาะ ว่าเราทำจริงก็อยากให้ช่วยกัน อย่างน้อยคนละเล็กน้อยรวมกันให้เที่ยวหน้าให้ได้สักแสนขึ้นไป เพื่อจะนำถวายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำพื้นที่ใช้สอยให้กับวัดต่อไปนะครับ ก็และฝากขอบพระคุณพี่น้องที่เดินทางมาด้วย และพี่น้องที่ร่วมทำบุญมาจากลำลูกกา จากปทุมธานีของเรานะครับ และพี่น้องที่อยู่จังหวัดอื่นนะครับ ที่รู้จักผม ขอบพระคุณนะครับ คุณตั๊ก จรินทร์ รองโฆษกรัฐบาลนะครับ ท่านก็สนับสนุนค่าเดินทางนะครับ เป็นค่าขนมค่าน้ำตอนกลางคืนกลับมานะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ท่านดร.กิตติศักดิ์ ส่องแสงนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้วนะครับ ท่านก็สนับสนุนมานะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ผมก็จะไปกราบเรียนเชิญท่านให้ร่วมทำบุญทำอะไรมาด้วยนะครับ ก็หวังว่าน่าจะ น่าจะมีเงินเข้าวัดบ้างนะครับ ในนามญาติธรรมลำลูกกาได้ยินเสียงขนาดนี้ หรือได้เห็นแพร่ภาพไปแล้ว ในเดือนพฤษภานะครับ แต่กำหนดน่าจะเป็นต้นๆ เดือน แต่วันที่ไม่ชัดเจน เราจะมาทอดผ้าป่าให้ท่านอีกทีนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างความดีกันต่อไป ก็หวังว่าพี่น้องที่ได้ยินและพี่น้องที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะร่วมแรงร่วมใจอีกครั้งนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเพียงแค่นี้ก่อนครับ
ก็ทางวัดนาบุญเนาะ พระอาจารย์ พระอธิการธันวา ฐิตธัมโม เจ้าอาวาสวัดนาบุญ ก็ขอขอบคุณเนาะ ขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธา คณะญาติธรรมลำลูกกา ปทุมคลองสาม ทุกท่านที่ได้สละนะ ทั้งแรงกายแรงทรัพย์ สละเวลามาร่วมในงานทอดกฐินสามัคคีของวัดนาบุญ ในปีนี้ก็ต่อเนื่องที่ 5 แล้ว ที่คุณชาญได้นำคณะมาร่วม ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณที่ได้ร่วมกันมาเป็นกำลังทรัพย์ มาเป็นกำลังศรัทธาให้กับทางวัด ก็ยินดีต้อนรับกับคณะศรัทธาทุกท่าน
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
เดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวลงไป ได้ ได้ เดี๋ยวไปนอนบ้านหนู รถไปไหนเนี่ย รถไปไหน เอามาแล้ว
เดี๋ยวเอาไปให้ที่เหลือด้านหลังนะ เดี๋ยว
เราวิ่งกลับ เราจะขึ้นรถไปด้วย เราวิ่งกลับ
ในที่นี้เคยมีความรักครั้งแรกนะครับผม เป็นเรื่องปกติ เรา
ให้ พระอาจารย์ให้ศีลให้พรก่อนเดินทางกลับเนาะเชิญครับนมัสการครับ
ไป คิดสิ่ง หวังประการใดให้สำเร็จ ทุกคนทุกคนนะ ที่ตั้งสัจจะไว้กับพระอาจารย์ ให้สำเร็จ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จครับ
นะ ใครที่เคยตั้งสัจจะอะไรไว้สำเร็จ วาทกรรมสัจจะกัมมังอิทะมหาพุทธเจยัง กล้าขึ้น หาเฮือปันใดเฮือปันมั่งปันมี มีสุขภาพแข็งแรง ทุกทุกคนทุกทุกท่าน ปีหน้าฟ้าใหม่มาเจอกันอีกเนาะ
สาธุสาธุ
เดินทางปลอดภัย
นะครับให้ท่านมาพบปะพี่น้องนะครับแล้วก็ อวยพรเล็กน้อยเชิญนะครับท่าน
ครับ
เอาด้านหลังถอยเลยนะครับ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับเนาะ
ขอโทษนะครับ
รอบนี้เป็น
โทษนะครับ
จะร้องเพลงได้เลยที่ เดินทางมา ทุกปี ไม่รู้ว่าคนเดิมนี่ยังเยอะอีกไหมที่มาปีที่แล้วเนี่ย
ตำบลวัดนาบุญตำบลหัวทุ่งของเราด้วยนะครับเพราะว่า พี่น้องก็ต้อนรับก็อิ่มหนำสำราญกันดีเนาะตาม วิถีชาวบ้านนะครับคือเด่นชัย พอรถเลี้ยวออกไปสักพักเนี่ยนะครับมันก็จะถึงตลาดเด่นชัยมันเป็นของฝากทางเหนือเนาะ พวกแคบหมูพวกอะไรกันแล้วแต่ผลไม้รากไม้แล้วแต่ท่าน คือผมจะจอดจุดเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมืดมันจะดึก นะครับพี่น้องเราไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันไกลที่บอกบุญนะที่เปิดหมวกนี่คือเดี๋ยวผมไปตรงนั้นเดี๋ยวก็ไป มอบใช่ไหม เดี๋ยวให้เขาตรงนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยมอบพี่แป๊บหนึ่ง ให้ตรงนี้จบก่อนเป็นเรื่องที่ดีที่เมื่อวานที่ ให้พี่น้อง
เอาแพร
ครับสักครู่